การอนุรักษ์นี้ มิใช่จะไปขัดขวางการพัฒนา แท้จริงแล้ว การพัฒนาระยะยาว กลับจะสำเร็จได้ ก็ด้วยการอนุรักษ์ที่ถูกต้อง พระราชดำรัส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2528